ทั้งแปด อุ อิ บู อา ทัหอ ปะ พา อุ อิ บู อา ทัหอ ปะ พา อุ อิ บู อา ทัหอ ปะ พา
เยี่ยมมากค่ะ
อุ อุดร อี อีสาน บู บูรพา อา อาคเนย์ ทัทักษิณ หอ หอระดี ปะ ประจิม พา พายัพ อุ อุดร อี อีสาน บู บูรพา อา อาคเนย์ ทัทักษิณ หอ หอระดี ปะ ประจิม พา พายัพ ทิศเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศตะวันออก ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศใต้ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ทิศตะวันตก ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศตะวันออก ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศใต้ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ทิศตะวันตก ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศเหนือ